เราดูในกระเป๋าเราก่อนสมมติเรากลัวไหมเราป้องกันเราไหม เราโอเค เรามีแค่นี้เราโอเคอยู่แล้วส่วนต่างตรงนั้นเราจะทำยังไง เราไม่เดือดร้อนนี่พี่อมศรีคิดว่า เราก็ไม่เดือดร้อนไม่ใช่ว่าเราจะประมาทนะ แต่เราคิดว่าถ้าเรามีโอกาสในส่วนต่างของเราตรงนั้นอะและเราออกไปช่วยคนอื่นอะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเลย
กล้าไปยิ้มแรงนะไหนกล้าไปลุกเร่ง
ไม่ได้เขียมไม่ได้เหนียม มีโอกาสจ่ายเลยมีโอกาสทำเลยเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนกว่าเรา เรามีแค่นี้พอแล้วพี่อมศรีคิดอย่างนี้อยู่ตลอด นอกจากที่เราทำแล้วคนที่เขาได้รับเขามีพลังนะ เขามีพลังใช่ไหมคนที่เขาได้รับอ่ะเขามีพลังว่า มีคนคนหนึ่งอ่ะที่ทำแล้วไม่กลัวทำไมเขายังมาแจกเราเขายังมาให้เราทั้งๆที่คนอื่นเขากลัว เพราะงั้นพี่สมศรีทำอะไรก็จะไม่เกิด จะเหมือนกับเราทำอะไรสักหน่อยเนี่ยเป็นความรู้สึกของพี่นะถ้าพี่ยื่นพลังให้ใครได้นะพี่ยื่นพลังให้เขาเลยเขาจะได้ไม่กลัวไง แล้วเขาก็ได้รู้ถ้าฉันมีโอกาสทำฉันทำเลย
ทำเป็นนั้นน้อยๆก็มีอะไรก็นี่
ฉันก็จะทำเหมือนพี่เขาแล้วก็เยอะมากที่มาทำเหมือนพี่เขา
อะไร แต่เอาน้อยๆทำให้นัดน้อยๆ
พี่สมศรี
พอดีพอดี
หลังจากนั้นแบบภูมิใจมาก
พอตั้งตอนอื่นแล้วนะ
เห็นไหมแค่นิดเดียวพลิกทุกอย่างพลิกให้คนอื่นมันมีพลังกับเรา จริงเปล่า
ไปบ้านไม่พูดเลย
เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ